เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Toilet Tower Defense อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับช่วงอ่า Easter Event เหมือนเดิมนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมก็เปิดได้ตัว Godly มานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะครับทุกคนครับ Mech Bunny Titan นะ เป็นระดับ Godly นะครับ มีการโจมตี เอ โอ อี ก็คือเป็นการโจมตีแบบหมู่นั่นเองนะ แล้วก็จะมีอ่าตัว Piercing เข้ามานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบทะลุนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆกันดีกว่านะครับ damage เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อัพเต็มนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะครับ ระยะในการโจมตีเนี่ยเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า นะครับ อัพเต็ม สี่สิบห้า นะ cooldown ศูนย์จุดห้า อัพเต็ม ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามพัน นะครับ อัพเต็มอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะ ตอนนี้เนี่ยคนในเซิร์ฟนะครับมีกันแล้วก็คือ ห้าหมื่นหกพันหกร้อย นะ ซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะ โอเค ช่วงต้นเกมนะครับผมก็ทำการวางตัวฟาร์มก่อนละกันนะครับทุกคน วางเจ้า Green เหมือนเดิมนะครับ แรกๆก็เดี๋ยวเปิด auto skip เลยละกัน เดี๋ยวผมว่าผมจะอัพฟาร์มอะไรให้เต็มก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเรื่อง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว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  ตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน เฮ้ย เหมือนเหมือนไดโนเสาร์เลยอะเดี๋ยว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 เฮ้ย ผมอยากเห็นแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบอัพฟาร์มดีกว่านะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนฟาร์มอัพเต็มก่อนแล้วกันเนาะครับทุกคนครับ ผมว่าเรามาวางกันเลยดีกว่า ถ้าผมรอเนี่ย ผมคิดว่าบ้านน่าจะแตกแน่เลยนะครับ เพราะว่า toilet นี่เขาดันโหดมาก โอเค Mech นะครับวางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับทุกคนครับ มา เดี๋ยวเราวางตรงนี้เลยนะครับ วางกลางๆตรงนี้ได้ไหม โอเค วางได้นะครับ มา อู้อู้เฮ้ย ขาเขาแบบลอยด้วยนะทุกคนดูดิ อย่างเท่โมเดลอย่างสวยอะ่ะ มีเสียงการโจมตีไหม โอเค เสียงการโจมตีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห เสียง green laser คือดังมาก เฮ้ย เดี๋ยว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 นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มี skill กดเข้ามาด้วย วงของ skill เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นะฮะ ทุกคนดูดิ ตอนเนี้ยคือตัวเนี้ยเขาโจมตี ยี่สิบห้า ใช่ไหมนะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณช่วงนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีก เขาจะเพิ่ม speed นะครับ ให้กับ unit ของเรานะครับ ในระยะของวงนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่ม speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัว unit ของเรานะฮะ cooldown ระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะฮะทุกคน โอเค เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป damage level หนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ระยะ ยี่สิบห้า นะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า นะ มา ผมอัพต่อเลยแล้วกัน ฟึบ โอเค การโจมตีเขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ นี่ เขาใช้ตรงนี้ตีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เออ แต่เขาจะปล่อยเป็นเลเซอร์อย่างนี้ออกมานะครับ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เขามีการโจมตีเป็น piercing ได้ไหมเนี่ย เป็นการโจมตี piercing แบบงงๆเหมือนกันนะฮะ โอเคผมอยากลองใช้ skill จังอ่ะกดเลยอ๋อนี่ไงทุกคนนี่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 คือถ้าตัวไหนเนี่ยโดน อา buff ของเจ้าตัว Mech Bunny Titan เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับตัว skill ตัวนี้มันลด cooldown แล้วทำไมตัวนี้ไม่ลด cooldown อ่ะหรือว่าค่ามันไม่แสดงผลวะทุกคนผมว่าตัวน่าจะไม่แสดงผลนะฮะทุกคนครับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับเห็นไหมทุกคนครับระยะวงอยู่ที่สามสิบวงก็ประมาณนี้เลยนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนสังเกตที่เลเวลสองนะอ่ะระยะวงของเขาประมาณนี้นะระยะของตัว skill นะครับประมาณนี้แหละโอเคเลเวลสองนะครับทุกคนครับ damage อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับระยะอยู่ที่สามสิบนะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับโอเคผมอัพไปต่อเลยเป็นเลเวลสามนะครับมาใช้เงิน หกพัน นะเอ้ยวงเพิ่มมาแล้วนะครับมีวงสีชมพูเพิ่มมาแล้ว นะนี่เขาจะตีแบบสีชมพูตรงนี้ยาวๆเลยนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันโจมตียังไงนะเห็นไหมทุกคนดูสิเฮ้ยแต่เท่อะทุกคนดูสิมีสายฟ้าแบบแพบๆๆๆออกมาด้วยเหมือนไดโนเสาร์อะโคตรเท่เดี๋ยวผมอัพเงินก่อนละกันนะฮะ เฮ้ยเท่นะเอาจริง เท่นะดูดีนะเวลสามนะครับทุกคนครับ damage อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย นะครับระยะสามสิบห้านะครับ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวผมจะทำการอัพเข้าไปเอ้ยหลุดไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะอัพเข้าไปเป็นเลเวลสี่นะใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เรื่องเงินผมไม่พอไงประเด็นโอเค ผมต้องอัพ Green ไหม จะหลุดไหมเนี่ยมาดูกันเดี๋ยวนะถ้าเขาจะหลุดผมจะอัพ Green นะครับให้เป็นเลเวลห้านะโอเคน่าจะได้อยู่นะเขาน่าจะรับมือได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไหวไหมถ้าไม่ไหวผมกด skill เลยนะเออโอเคอัพทันนะฮะมา ฟึบอุ้ย อ๋อนี่คือวง เอ โอ อี สินะ โอเคตอนนี้นะครับมีสามวงเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับวงสีขาวนะครับคือเจ้าวงตัวนี้นะครับในการตีนี่นะครับเส้นเล็กๆตรงนี้นะส่วนวงสีชมพูเนี่ยน่าจะเป็นวงที่การโจมตีตัวนี้นะครับเป็นสีเข้มๆตรงนี้เป็นกากบาทตรงเนี้ยนะส่วนวงสีแดงข้างในเนี่ยน่าจะเป็นวง เอ โอ อี ของเขานะครับทุกคนครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 กด skill ไปเลยนี่ Green Laser เราจะได้ตีเร็วๆนะครับ อ่ะไหวไหม Green Laser ผมไหวไหมไหวไหม ถ้าไม่ไหวผมจะทำการกด อัพให้ Green Laser ตีเร็วๆนะฮะ ไหวแหละ ไหวไหม เฮ้ยผมต้องอัพครับทุกคนผมว่าผมต้องอัพว่ะ ไม่งั้นหลุดแน่เลย เฮ้ยไหวไหม หยุดเวลา Clockman เลยเนี่ยโอเคผมขอหยุดเวลาแล้วกันนะครับ มา ไหวไหมเนี่ย หรือว่าต้องออกมาอีกตัวไหมเนี่ย ไหวไหม โอ้โหทุกคนผมต้องเอามาดักแล้วว่ะไม่งั้นไม่ไหวแน่เลย โอเคนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ อ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ stack level สี่นะครับ damage ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับระยะ สี่สิบ cooldown ในการโจมตีเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า นะโอเคเดี๋ยวผมว่านี่ไงทุกคนครับเวลาเขาโดนตีอย่างเงี้ยนะครับมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายแจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับ อ่ะอันนี้คือเรากดตัวเขาไม่ได้เลยนะ อ่ะอันนี้กดได้แล้วนะครับผมขออัพเขาเป็นเลเวลห้าเลยนะครับทุกคนครับใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน นะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอ่ะทุกคนหูกระต่ายเพิ่มมาแล้วโคตรเท่ นะครับ damage ในเลเวลห้านะครับทุกคนครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะครับระยะ สี่สิบห้า cooldown ในการโจมตีเนี่ย ศูนย์จุดสอง นะครับทุกคนครับอ่ะ buff ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับมันจะไม่เหมือนตัว Clockman นะครับทุกคนครับ skill การใช้เนี่ยคือคล้ายๆกันนะฮะคือเจ้าตัว Mech Bunny เนี่ย skill ไม่ซ้อนทับกันนะทุกคนครับสามารถใช้ได้เลยเป็นตัวต่อตัวเลยนะครับทุกคนครับใครที่อยู่ในรัศมีของวงเขาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะโดนนะอย่างตัวเนี้ยรัศมีมันไม่ถึงอ่ะอ่ะอย่างตัว Titan Clockman อ่ะรัศมีมันถึงมันก็จะขึ้น buff อย่างนี้เลยนะครับอ่ะเป็น buff อย่างนี้ควบคุมนะทุกคนโอเคนะครับ โอ้โหออกมาเต็มเลยครับทุกคนครับต้อง buff แล้วนะครับ อ่ะกด buff ไปเลยนะฮะ กด buff ช่วยกันนะฮะ โอเค โอ้โหหลุดแล้วฮะตอนนี้เริ่มหลุดแล้ว เริ่มหลุดแล้วนะครับ wave ที่ห้าสิบห้านะฮะ โอเค อ่ะยังรับมือได้อยู่นะครับกิจติด bug นะครับตอนนี้ up ไปเลย ฝั่งนี้ของเรา เอ่อตรงนี้วางได้ไหมไม่ได้เอ้ยวางได้วางได้ โอเค ตอนนี้โอ้ผมน่าจะวางเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำการขาย Sinister ไปหนึ่งตัวก่อนนะครับ โอเค อืม หามุมก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคผมขาย Green ไปเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยววางเขาเพิ่มตรงนี้นะครับ ปั๊บแล้วก็อัพไปเลยต้องใช้ skill นะฮะตอนนี้ อืมโอเคกดใช้ buff นะครับเดี๋ยว buff หมดปั๊บผมก็จะใช้เรื่อยๆนะฮะ ดูจากเวลาผมว่า <laughs> ไม่ work เท่าไหร่ว่ะทุกคน ไม่ work เท่าไหร่ ใช้เวลานานมากนะ ยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ โห คือโคตรนาน ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า <laughs> เออ นานมาก อ่ะ โอเค อัพเพิ่มเติม วางตรงไหนดี อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการอัพใช้ skill ก่อนใช้ skill ก่อนโอเค มา ช่วยกันตีช่วยกันตี อ๋อทุกคนครับ wave หกสิบแล้วนี่ว่านี่บอสออกมาแล้วนะครับ บอสออกมาแล้วกดใช้ skill ให้หมดทุกคนเลยทำไมเลือดบอสไม่ขึ้นมาข้างบนจอวะทุกคน เออปกติบอสมันจะมีเลือดขึ้นมานะครับ อ่ะกดใช้ skill ไปเลยนะครับทุกคนครับ อืมมาดิ เลือดแปดล้านโอ้โห ไหวไหมเนี่ยทุกคน เอ้ย ไหวไหมเนี่ย เออ เอาหน่อย เดี๋ยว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 ตัวเงินไม่น่าใช้แล้วนะครับ ขายไปเลย ผมว่าผมต้องอัพ Green Laser นะครับ ในการ slow นะ เออ อัพ Green Laser ก่อน โอเค เฮ้ย ไหวไหมวะทุกคน ก่อนไปแบบปิดฉากแบบเท่ๆ บึ้ม นี่ อย่างเท่ โอเคครับทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัว Mech Bunny Titan นะ ทุกคนเป็นตัวระดับ Godly นะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่โมเดลค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์มากๆ สวยมากๆนะครับ แล้วก็นะครับเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขามี skill ในการกดนะครับทุกคนครับ โอเค ถือว่าโหดพอสมควรเลย เป็นตัวที่น่าสะสมนะครับทุกคนครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ